รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ ทุกๆท่านเข้าสู่รายการองค์เทพมหาเทวีครับ ทางช่องมูเตลูหนึ่งร้อยหกครับ ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับพบกับผมนะครับอาจารย์เอมี่เทพนิมิตรนะครับ ก็เรียกว่านะครับในช่วงนี้เราก็ยังอยู่ในอารยะของอินดูฮินดูนะฮะก็เรียกว่าก่อนที่เราจะพูดถึงเทพเจ้าองค์อื่นมากมายในของฮินดูเนี่ยเราต้องพูดองค์ประถมบรมครูนั่นคือองค์พระพิฆเนศอย่างที่ได้กล่าวมานะฮะก็เรียกว่าประวัติอาจารย์เอมี่ก็ได้พูดอย่างคร่าวๆนะฮะแล้วก็มีปางอะไรอย่างเงี้ยขององค์พระพิฆเนศที่เรียกว่าคนไทยชอบบูชาหรือว่าคนที่เขานิยมบูชาเนี่ยพระพิฆเนศเนี่ยมีเยอะแยะมากมายมีหลายปางนะฮะก็เรียกว่าเป็นปางที่อ่ะสามารถบูชาได้อย่างง่ายๆบูชาปฐมบทได้อย่างง่ายๆวันนี้อาจารย์เอมี่ก็จะมาพูดถึงสถานที่ที่บูชาองค์พระพิฆเนศเนี่ยที่ไหนที่เรียกว่าเป็นเทวาลัยใหญ่ๆที่ไปขอหรือว่าไปขอแล้วคุณจะได้รับความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็การบูชาอย่างง่ายๆนะฮะในองค์พระพิฆเนศนะคะคนก็จะบอกอาจารย์ขาการองค์บูชาองค์พระพิฆเนศเนี่ยบางทีเนี่ยหนูก็สับสนไม่รู้ว่าจะว่ายังไงตำรานั้นก็บอกอย่างนี้ตำรานี้ก็บอกอย่างนั้นแต่ด้วยประสบการณ์ที่อาจารย์เอมี่มีมากว่า ยี่สิบห้า ปีนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยเอ่อตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่เนี่ยส่งไปเรียนที่เมืองนอกนะฮะไปสิงคโปร์นะฮะแล้วก็เรียกว่าอยู่ใกล้กับวัดแขกเลยนะฮะก็ที่พักอยู่กับวัดแขกเราก็จะเดินไปวัดแขกทุกวันน่ะเราความที่เราอยากรู้ไงเราก็จะถามว่าอ่าองค์นี้ว่ายังไงองค์นี้บูชายังไงไปวัดเป็นยังไงเราถามจากพราหมณ์ผู้รู้เนี่ยก็เรียกว่ามันคือที่สุดนะฮะเพราะว่าพราหมณ์เนี่ยก็มีหลายบทพราหมณ์เนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่วัดพระแม่อย่างเดียวพราหมณ์ที่สิงคโปร์นี่ก็จะแยกเป็นวัดเลยเป็นองค์วัดพระพิฆเนศวัดพระศิวะวัดพระแม่วัดพระขันธกุมารวัดพระนารายณ์วัดพระแม่กาลีอะไรอย่างเงี้ยก็จะแยกเลยแต่ละวัดเนี่ยพราหมณ์แต่ละองค์เนี่ยก็จะมีเคล็ดลับที่ไม่เหมือนกันแต่ในการบูชาเข้าถึงพระเจ้าเนี่ยเหมือนกันแน่นอนนะฮะก็คือเอาเอาเป็นว่าง่ายๆในการบูชาองค์พระพิฆเนศเนี่ยในตามตำราบริบทของคนไทยเนี่ยคนไทยก็บอกอาจารย์ขาหนูจะไหว้พระพิฆเนศกี่ดอกวันนี้อาจารย์มี่ก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะฮะ เอ่อเวลาจะไหว้พระพิฆเนศเนี่ยเราก็จะต้องไหว้เก้าดอกนะฮะนะคะเลขเก้าเป็นเลขมงคลของครูนะคะเวลาเราจะไหว้ขอพรธรรมดาเนี่ยเราจะต้องไหว้เก้าดอกนะคะไหว้เก้าดอกขอพรท่านเราก็เวลาเราไหว้เราไหว้เราธรรมเนียมแบบไทยก็จะไหว้อย่างนี้ใช่ไหมใช่ป่ะธรรมเนียมแบบไทยก็จะไหว้แบบนี้นะก็เราก็จะโอมสีคเนสายนามะอะไรอย่างเงี้ยก็จะไหว้แบบนี้แต่ถ้าเป็นคนฮินดูเนี่ยเขาเขาก็จะไม่ไหว้นะเขาสมมติว่าเขาเขาหันหันเทวดามาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะวนวนหน้าเทวดา วนอย่างเงี้ยโอมศรีกเนสายนามะ โอมสิทธิวินกายเดวายนามะโอมสุนทราวินกาเดวายนามะครับเพราะว่าพระนามพระพิฆเนศมีทั้งร้อยแปดปางนะฮะก็ศรัทธาปางไหนเขาก็จะบูชาแล้วก็วนอย่างเงี้ยเก้ารอบนะฮะก็ถือว่าเป็นปฐมบท นะฮะแต่คนอินเดียเขาไม่ใช้เก้าดอกนะแต่คนไทยควรจะใช้เก้าดอกเพราะอารยวิถีคนไทยเนี่ยเลขเก้าถือว่าเป็นเลขครูนะฮะคนอินเดียเขาจะใช้สามดอก นะฮะสามดอกเท่านั้นสามดอกในการบูชาหรือบางที่เนี่ยคนอินเดียใช้สองดอกนะฮะก็จะใช้แค่สองดอกเท่านั้นหมายถึงฟ้าและก็ธรณีความหมายของสองดอกของคนอินเดียคือฟ้าและธรณีก็คือองค์พระศิวะและก็องค์พระแม่มหาอุมาเทวีได้บูชาประสิทธิให้กับองค์พระพิฆเนศนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การบูชาสองดอกหมายถึงการเอาพ่อกับแม่มารวมกับองค์พระพิฆเนศด้วย ก็เป็นสามนั่นเองนะคะบางคนเขาก็บอกว่าสองมันไม่ถูกใจบางคนก็เลยใช้สามอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ทุกๆความเชื่อได้หมดนะคะ ในทางถัดไปบางคนบอกอาจารย์ขาแล้วถ้าหนูแบบ สมมติว่าหนูอยากมีเรื่องเอ่อร้อนใจ หรือว่าทุกข์ใจหนักๆหรือว่าเราอยากให้ท่านช่วยให้เราแบบว่าเร็วๆแบบว่าเอ็กซ์เพรสด่วนแบบว่าไปรษณีย์จ๋าด่วนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะสามวันแบบว่าไม่ไม่ได้แล้วต้องวันนี้สำเร็จเลยอะไรอย่างเงี้ยคนเขาจะต้องจุดสิบหกดอกนะฮะสิบหกดอกเนี่ยมันหมายถึงสิบหกชั้นฟ้านะได้การรับรู้นะฮะเลขสิบหกเป็นเลขสิบเอ่อโสรสนะฮะโสรสมงคลเพราะฉะนั้นแล้วการจุดสิบหกดอกเนี่ยฟ้ารู้ดินรู้นะคะฟ้าเปิดธรณีจัดสรรให้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่จุดธูปสิบหกดอกต่อหน้าองค์พระพิฆเนศเนี่ยเราก็จะเชื่อว่าเราจะมีความสำเร็จได้อย่างลุล่วงตามที่เราตั้งใจเจตนาแน่นอนพอเวลาจุดธูปสิบหกดอกแล้วเราก็ปักหน้าพระองค์ท่านขออะไรก็ได้นะฮะแต่อย่าไปขออะไรที่มันเกินเกินแบบว่าวิบากกรรมที่ตัวเองจะต้องมีนะคะวิสัยแห่งกรรมนะถ้าเป็นในทาง พระพุทธนะแล้วถ้าเกิดอันนี้เนี่ยจุดหนักๆเข้าเนี่ยสามสิบหกดอก สามสิบหกดอกเนี่ยจุดในกรณีไหนรู้ไหมท่านผู้ชม เราจะจุดในกรณีที่เราบวงสรวง หรือว่าเรา ประสบความสำเร็จมีโชคดีมีลาภอยากจะถวายของท่าน เอ๊ะจะทำยังไงดี เราก็จุดสามสิบหกดอกเลยค่ะขอให้ท่านช่วย แล้วก็ถวายท่านว่าเออวันเนี้ย เราสำเร็จแล้วนะ ขอให้พระองค์เนี่ยประทานพรความสำเร็จให้กับเราด้วย ครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมุติว่า คนที่ เวลาไม่สะดวกที่จะจุดธูปอาจารย์ค่ะเพราะว่าหนูอยู่คอนโด หนูอยู่ในที่ที่แบบว่าไม่สามารถที่จะใช้ธูปจุดได้กลางแจ้ง เราก็จุดกำยาน กำยานเนี่ยเขาเรียกว่า ดูฟ D W O นะ D H W O P ดูฟ นะคะดูฟกำยานเนี่ย เรียกว่าเป็นสิ่งที่แทนธูป เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ธูปเนี่ยของคนอินเดียเนี่ยเขาจะ ค่อยๆลดการจุดธูปลงก็จะเหลืออย่างที่อาจารย์เอมี่บอกนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเขาก็จะใช้กำยานในการจุดธูปเราก็จุดสามดอกกำยานแบบเนี้ย เป็นแท่งอย่างเงี้ย มันก็จะออกแบบว่าเป็นหอมระเหยอย่างเงี้ย ถามว่าทำไมต้องจุดสามดอกการที่จุดสามดอกเนี่ยมันหมายถึงสามพิภพ องค์ศิวะองค์นารายณ์องค์พรหมองค์พระแม่อุมาแม่กาลีแม่ทุรคาแม่อุมาแม่ลักษมีแม่สรัสวดี พระพิฆเนศเนี่ยท่านจะต้องใช้สามดอกสามโลกจะต้องรับรู้ ในการที่เราจุดถวายนะคะเพราะฉะนั้นกำยานเนี่ยเป็นส่วนองค์ประกอบสำคัญหลักๆเลยในการบูชาเทพเจ้าทุกๆพระองค์ยิ่งองค์พระพิฆเนศเนี่ย กำยานที่พระพิฆเนศเนี่ยเขาชอบหรือว่าท่านชอบเนี่ย คนอินเดียมักจะต้อง บูชาแล้วก็จะต้อง ใช้กำยานเนี่ยในการเอ่อเรียกว่าบูชาพระพิฆเนศเนี่ยกำยานกลิ่นอะไรรู้ไหมกำยานกลิ่นกุหลาบ พระพิฆเนศชอบมากค่ะคนอินเดียมักจะเอากลิ่นกุหลาบในการบูชาองค์พระพิฆเนศนะฮะแล้วก็กำยานองค์พระพิฆเนศเนี่ยเรียกว่าสุดยอดในเรื่องกลิ่นกุหลาบนะฮะ แล้วก็องค์พระพิฆเนศเนี่ยส่วนมากเวลาเขาเขาเอาพระพิฆเนศมาใช่ป่ะเขาก็จะมีถ้วยกำยานเนี่ยเขาก็จะตั้งอย่างนี้เลยก็จะตั้งหน้าองค์พระพิฆเนศอย่างเงี้ยสามอันเนี่ยตั้งสามอันเลย เนี่ยสามอันเนี่ยก็จะตั้งเลยก็จะตั้งหรือบางคนเขาจะตั้งแบบว่ารวมกันอย่างนี้เลยนะ แบบว่าตั้งแบบเป็นสามเหลี่ยมครับพยายามตั้งกำยานให้เป็นสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเนี่ยมันหมายถึงความสำเร็จที่ไต่ขึ้นไปสูงสุดนะฮะ คือถามว่าเอาสามเหลี่ยมด้านไหนคะเอาให้สามเหลี่ยมเนี่ยเข้าหาตัวเราคือพุ่งเข้าหาตัวเรานะคะเพราะว่าท่านเป็นที่สุดอยู่แล้วไงพลังท่านจะต้องเปิดกว้างไงฐานฐานของท่านเนี่ยถ้าถ้าคุณมองสามเหลี่ยมอะสามเหลี่ยมเนี่ยด้านหัวเนี่ยอันนี้เราคือตัวเราบูชาใช่ไหม ความที่เป็นหัวสามเหลี่ยมก็จะพุ่งเข้าหาเรามันมีตรรกะนะฮะมันมีนัยยะพลังของจักรวาลซ่อนไว้อยู่แค่กำยานตรงเนี้ย มันก็สามารถทำพลังตรรกะจักรวาลนะคะที่คนอินเดียเขาจะเรียกตรงนี้ว่าสีจักรา สีจักราเป็นพลังจักรวาลขององค์เทพนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราตั้งกำยานแบบนี้เนี่ยจะทำให้ องค์มหาเทพมหาเทวีได้โปรดปานมากๆเพราะว่าพลังจักรวาลก็จะถูกเปิดออกไม่ใช่เฉพาะองค์พระพิฆเนศองค์เดียวนะคะก็จะเป็นอีกหลายๆองค์ นะคะ แล้วก็ผลไม้ที่องค์พระพิฆเนศโปรดปานมากที่สุดเนี่ยอาจารย์คะองค์นะของอันนั้นของอันนี้ไม่ใช่ถ้าตามตำราปุราณะถ้าตามของอินเดียที่เขาไหว้กันจริงๆคืออะไรรู้ไหมท่านผู้ชมหาได้ในประเทศไทยง่ายมากแต่ตอนนี้ก็เรียกว่าเริ่มยากขึ้นแล้วนั่นคือมะขวิด คนที่เอามะขวิดถวายองค์พระพิฆเนศเนี่ยคนก็จะเอาไปถวายประมาณห้าลูกนะฮะเดี๋ยวบางคนก็สองลูกสามลูกสี่ลูกอันนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะหาได้ใครเอามะขวิดถวายท่านเนี่ยความเชื่อเนี่ยหนึ่งจะเป็นผู้มีทรัพย์สองความสำเร็จจะบังเกิดข้อที่สามสิ่งอะไรที่เป็นอุปสรรคจะหายหมดนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วลองดูนะฮะเอามะขวิดขึ้นถวายท่านนะคะเป็นผลไม้พื้นบ้านโบราณของคนไทยแต่บูชาพระพิฆเนศเนี่ยคือสุดปั๊วปังดังเวอร์ผลไม้รองลงมาจากมะขวิดคืออะไรรู้ไหมมะม่วงมะม่วงสุกก็ได้มะม่วงดิบก็ได้เป็นผลไม้ที่พระองค์ชื่นชอบมากอันที่สาม basic เลยนะคะนั่นคือกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยหอมหรือถ้าจะให้ดีบ้านนอกใครมีกล้วยนาคกล้วยนาคก็จะเป็นสีออกม่วงๆอมแดงเขียวๆหน่อยกล้วยนาคไหว้ดีมากนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นมงคลที่ดีในอารยธรรมของฮินดูแบบเอ่อทมิฬนาดูหรืออินเดียตอนใต้เนี่ยเขาจะนิยมใช้กล้วยนาคในการบูชาเทพเจ้านะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการบูชาเทพเจ้าเนี่ยกล้วยนาคเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะของการบูชาศาสนาพราหมณ์ฮินดูเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกล้วยนาคอย่าลืมนะฮะถ้าบ้านใครปลูกต่างจังหวัด เด็ดเอามาไหว้ ไปแบบว่าตัดมาไหว้ได้เลยดีมากๆแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ สองผลไม้ที่เป็นคู่ขวัญที่คนนิยมมาถวายนั่นก็คือแอปเปิลแดงกับองุ่นนะฮะเป็นสิ่งที่พระพิฆเนศก็ชอบท่านโปรดปรานไม่แพ้ผลไม้อื่นๆนะคะ แล้วก็มาบอกว่าอาจารย์คะถ้าเกิดสมมติว่าบ้านหนูเนี่ย เงินไม่ค่อยมีจริงๆค่ะอาจารย์แล้วบ้านเราเนี่ย คือแบบคือบางคนอยากไหว้ แต่ไม่มีไม่มีแบบว่าไม่มีแม้กระทั่งองค์แค่มีรูปแล้วหนูก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะถ้าหนูจะไหว้ไหว้อะไรคะ อาจารย์เนมี่มีข้อแนะนำค่ะเป็นน้ำเปล่าน้ำเปล่าใส่ ใส่แก้วนะหนึ่งแก้วนะคะแล้วก็หญ้าหญ้าแพรกหญ้าแพรกเนี่ยล้างให้สะอาดแล้วก็มามัดหนึ่งกำเอาเชือกแดงมัดหนึ่งกำแล้วก็ข้าวสุกนี่แหละค่ะหนึ่งถ้วยนะเป็นการไหว้ท่านไหว้แค่นี้ง่ายมาก ไหว้ง่ายที่สุดคือสามอย่างนี้จำไว้นะครับหญ้าแพรกมัดด้วยเชือกแดงพันเชือกแดงนะฮะ แล้วก็ข้าวสุกหนึ่งถ้วยน้ำเปล่าหนึ่งถ้วยนะฮะสามอย่างนี้เป็นปฐมบทในการบูชาองค์พระพิฆเนศนะฮะ ที่เรียกว่าหาดูได้ยากคือไม่ค่อยมีคนไทยทำหรอกเพราะว่าอันนี้อินเดียทำจริงๆนะเพราะว่าเขายากจนนะฮะแล้วก็เออการที่บูชาข้าวเนี่ยมันหมายถึงพระแม่ลักษมีด้วยเพราะว่าชาติหนึ่งพระแม่ลักษมีเคยนะคะอวตารมันเป็นพระแม่โพธิ์ศพนะฮะความเชื่อของคนอินเดียการได้บูชาพระลักษมีคู่พระพิฆเนศก็จะทำให้เขานะ่ะมีเงินมีทองมีโชคมีลาภอย่างไม่ขาดสายนั่นเองคือเรียกว่าเป็นของที่คนไทยไม่ค่อยได้รู้หรอกหรือบางคนอาจารย์ขาหนูถวายนมอย่างเดียวได้ไหมได้ค่ะนมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญขององค์พระพิฆเนศอยู่แล้วแล้วก็เทพเจ้าองค์อื่นของศาสนาพราหมณ์ฮินดูอยู่แล้วคุณถวายนมกล่องหนึ่งก็ได้นะคะถวายอะไรก็ได้แล้วก็ขนม อาจารย์ขาหนูก็ไม่มีเงินนี่ค่ะเพราะว่าขนมแขกตอนนี้แพงว่าเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหม อาจารย์มีเอมมี่มีวิธีแนะนำนะคะขนมไทยเรามีค่ะห้ามเป็นไข่ทองหยิบทองหยอดฝอยทองไหว้ไม่ได้นะเพราะว่ามีไข่ผสมเทพเจ้าอินเดียเนี่ยบางพระองค์เสวยไข่บางพระองค์เสวยมังสวิรัติแต่มหาเทพเบื้องสูงอย่างองค์พระพิฆเนศพระแม่อุมาพระศิวะเงี้ยห้ามถวายไข่นะคะ ก็มีขนมอยู่สองอย่างนั่นก็คือขนมตาลนะคะสีทองโรยมะพร้าวอ่อนแทนขนมโมทกะนะคะ เอ่อไอ้แทนขนมลาดูขอโทษนะต้องแทนขนมลาดูแล้วก็ขนมต้มขนมต้มมะพร้าวอ่อนนี่แหละน้ำมะพร้าวนี่แหละแทนขนมโมทกะเพราะว่ามันจะสีออกเอ่อเทาๆน้ำตาลนิดนึงแล้วก็โรยน้ำมะพร้าวนะคะโรยมะพร้าวอ่ะคืออยากจะบอกว่าแค่เอาขนมตาลกับขนมต้มมาไหว้กับนมแค่นี้ก็สุดละ คือแบบว่าเป็นสิ่งที่พระพิฆเนศโปรดปรานแล้วก็สามารถใช้แทนลาดูกับโมทกะได้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยของบูชาอาจารย์เนมิก็พูดแล้วนะคะหาได้อย่างง่ายๆนะคะวิธีบูชาคาถาบูชาค่ะโอมสิงคเนสายนมะอะไรอย่างเงี้ย แต่สูตรของอาจารย์เนมี่นะคะ โอมศรีคเนสายะนะมะชะชะมหาปารวตีโอมศรีคเนสายะนะมะชะชะมหาปารวตีท่องแบบนี้สามรอบถามว่าทำไมต้องมีชะชะมหาปารวตี องค์พระพิฆเนศผู้เป็นที่รักยิ่งของพระแม่มหาอุมาปารวตีเนี่ยขอจงทรงประทานพรให้กับข้าพเจ้าด้วยเราอ้างอิง ด้วยบุญญาฤทธิ์บารมีขององค์พระแม่อุมาเนี่ยจะทำให้พระพิฆเนศเนี่ย ท่านรักเรามากขึ้นเพราะว่าเราได้กล่าวนามของพระมารดาพระองค์นั่นเองก็แสดงว่าเรารักแม่ของเขาเขาก็รักเราด้วยไงถ้าเป็นแบบว่าบริบทของคนปัจจุบันใน สามัญชนเนี่ยอ้าวคุณรักแม่เราเหรอเราก็รักคุณด้วยเหมือนกันเอออย่างนี้น่ารักจังเลยอะไรประมาณนี้นะบริบทจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการท่องคาถามีเยอะอ่ะโอมศรีคเนสายนมหะโอมสิทธิวินายกาเดวายนมหะโอมสุนทรวินายกาเดวายนมหะอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมากค่ะคาถาพระพิฆเนศมีเยอะแต่ทุกๆคาถาล้วนแล้วแต่เข้าถึงองค์มหาเทพพระองค์นี้แล้วทั้งสิ้นสวดบทไหนได้สวดนะคะสวดบทง่ายๆได้สวดสามรอบห้ารอบเก้ารอบก็ได้หรือบางคนไม่ได้บูชาท่านเป็นเรื่องเป็นราวท่องก่อนนอนก็ได้โอมศรีคเนสายนามะชะชะมหาปารวตีขอให้พระแม่อุมาเทวีเนี่ยทรงโปรดประทานพรเนี่ยแล้วก็ให้องค์พระพิฆเนศประทานพรให้ข้าพเจ้าด้วยด้วยบทบูชาที่ข้าพเจ้าสรรเสริญในวันนี้ขอให้บุตรของพระองค์จงประทานพรให้กับลูกด้วยนะเห็นไหม เอาละเรามาพูดถึงสถานที่ ที่คนเนี่ยนิยมไปกราบไหว้องค์พระพิฆเนศมาก อันดับแรกเลยอาจารย์เอมี่อยากจะให้คนพูดถึงนะฮะ นั่นก็คือศาลหลักเมืองพระประแดงศาลหลักเมืองพระประแดงเนี่ยจะเป็นศาลที่เป็นองค์รูปเคารพพระพิฆเนศที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะ คือศาลพระพิฆเนศที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยคือศาลหลักเมืองพระประแดงนะฮะเป็นรูปหล่อหินแกะสลักเป็นเรียกว่าเป็นพระเสื้อเมืองพระหลักเมืองของพระพิฆเนศเลยนะฮะอันนี้เนี่ยสุดยอดแล้วถ้าคุณไปไหว้ที่นี่เนี่ยสุดๆจริงๆอยากให้คุณลองไปไหว้แล้วคุณจะรู้ว่าพระพิฆเนศยังอยู่ในใจทุกคนนะคะก็เรียกว่าวันนี้เนี่ยเรื่องราวพระพิฆเนศก็เรียกว่าจบบริบูรณ์ในตรงนี้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะกับรายการองค์เทพมหาเทวีในทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางรายการมูเตรูหนึ่งร้อยหกนะคะในวันนี้อาจารย์เอมี่ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ